หารูปแก้วกาแฟไม่เจอนะคะ ก็เลยอัดคลิปเอาดีกว่า ชอบดื่มกาแฟรสหวานค่ะ แล้วก็ไม่ชอบแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็ไม่ได้กินมานานแล้วด้วยกาแฟอะ คิดถึงกาแฟอะ
Everything's gonna be alright. People.
วีเคยคิดว่าเจนโกะไม่คุยด้วย ใช่ คือตอนนั้นนะ <laughs> อะไรทุกคนทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมว่า ถ่าย เอ็ม วี อะไรไปเรียบร้อยแหละ คือวันนั้นอะก็ ตอนไปถ่าย เอ็ม วี พี่เจนพี่เจน โกรธอะไรหนูปะ นี่ก็ โกรธอะไร งง วีก็บอกก็เห็นตอนนั้นอะเราขึ้นลิฟต์ด้วยกันแล้วพี่เจนก็แบบ ไม่คุยกับหนูเลย นี่ก็ คือตอนนั้นเจนก็เฮ้ย เราเคยขึ้นลิฟต์ด้วยกันเนาะ เฮ้ย ตอนไหน เฮ้ย คือแบบ ไม่มีความทรงจำตอนนั้นเลยทุกคน ความทรงจำที่ขึ้นลิฟต์ด้วยกัน ไม่มี เว้นแต่ว่าอาจจะเป็นตอนที่แบบ ทำงานมาเสร็จเหนื่อยๆอะไรเงี้ย เจนก็จะแบบ กำลังเหม่อ นี่ก็เลยบอกวีว่า วีคือคราวหลังถ้าพี่ไม่ทักหนูก็ทักพี่ โอเคไหมคะ อืม ก็บอกน้องไปว่า เออ บางทีพี่ก็แบบ อาจจะแบบปกติก็ทักทายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่บางทีมันก็แบบอาจจะเบลอเบลอ เม่อเม่อ ก็ถ้า ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ก็ทักได้ว่าแบบ ฮัลโหลพี่เจนอะไรอย่างงี้ นะจ๊ะ
I am forty-eight Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am forty-eight Application บน App Store และ Google Play
เออทุกคนวันนี้ตลกมากเลยอะคือซื้อ อยากพาไปดูเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะติดแบรนด์ <laughs> ซื้ออ่อมน้ำยาล้างจานมา คือมันราคาแค่แบบประมาณสี่สิบ เราก็เลย เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะแบบอันเท่าแบบว่า อันเท่านี้เหมือนขนาดเท่าเท่าเขาเรียกอะไร น้ำเขาเรียกอะไรสบู่ล้างมือ ปรากฏว่ามัน เราลืมดู มิลลิลิตร คือมันแบบว่า แปดร้อยมิลลิลิตร <laughs> อันเท่านี้อ่ะ <laughs> ใช่ ก็คือ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหมดกักตัวเนี่ย ดิฉันคงจะต้อง เอาแบบข้างล่าง <laughs> เพราะว่าใหญ่มาก ใหญ่ไป ใหญ่กว่าอันของหออีกอะเอาดีๆ มาแล้ว คือนี่ นี่คือขนาดที่เราคิดว่ามันควรจะเป็น และนี่คือขนาด ขนาดที่มันเป็น โคตรใหญ่ ทุกคนใหญ่มากอะ ใหญ่มากๆอะแล้วดูสองอันนี้เทียบกันนะดูดิ เราตกใจเลยอะมันใหญ่อะไรขนาดนั้นอะ ใช้กี่วันหมดอะ ใช้กี่ปีอะ
I am forty-eight Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am forty-eight Application บน App Store และ Google Play
วันหนึ่งท่ามกลางแมกไม้เรียงรายในป่าสุดลึกล้ำ